โครงการปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อรักษาระบบนิเวศในอ่างเก็บน้ำของกรมชลประทาน ประจำปีงบประมาณ 2565 อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่ประจัน ตั้งอยู่ที่ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ได้ก่อสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในการวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่ประจัน เพื่อเป็นการจัดหาน้ำให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ริมห้วยแม่ประจัน เพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคตลอดทั้งปี อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่ประจัน เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2539 ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2549 มีความจุปริมาณน้ำที่ระดับกักเก็บ 42.2 ล้านลูกบาศก์เมตร กรมประมงได้เล็งเห็นความสำคัญในการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำทั่วประเทศ และได้รับการประสานจากกรมชลประทานในการสนับสนุนงบประมาณ ในการดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ที่กรมชลประทานดูแล เพื่อรักษาระบบนิเวศของอ่างเก็บน้ำ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 500,000 ตัว ประกอบด้วย ปลาตะเพียน 450,000 ตัว ปลาจาด 50,000 ตัว ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้มีสัตว์น้ำเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป